ไม่รู้
ไม่รู้นะเขาจะออกแบบอะไรต่อแล้วก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากอธิบายไม่ค่อยแน่ชัดหรอก
โอเคเนี่ยเขาก็ยังเดินเที่ยวกันอยู่เลย
ก็
โอ้นี่เป็นศิลาแรงใช่ไหม
ครับ
แรงครับ
ข้างบนก็เป็นหิน
ปราสาท ศิลาแรงอะผม
ข้างบนเป็นหินทรายนะ
เดี๋ยวขอ
ครับ
เดินเข้าไปมันมีแบบคล้ายๆความร้อนเลย
เหรอ
ไอความร้อนอะ
เขาเก็บความร้อนไปดิ โอ้ใช่ใช่
รู้เลยอะไอตอนนี้เราอยู่ที่ช่องนิวตันรีวิวไปเรื่อยนะครับผมอันนี้เรามา อยู่ในบรรยากาศยามเย็นนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศมั่งส่วนใหญ่มาทุกเช้า
โอ้ ทำไมมาร้อนเนาะ
โอ้โหมาร้อนเลยเหงื่อแตก
เออเหงื่อแตกตอนนี้อยู่ที่วัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโอ้โหสวยนะ
เหงื่อผ้าร้อน เย็นเลยนะ
โอ้โห
ครับ
แสง
สวยมากครับ
ดูที่แสง
ตีระฆังไปล่างคลิปที่ชมวัดฟังทางนะฮะ
นี่ มีพระจันทร์ด้วยเนี่ย
โอ้บ้านกันเลย
ตีระฆังไปแล้ว
มองคล้ายๆกระต่ายนะตอนเด็กอ่ะ
เหรอ
ที่จริงอ่ะเป็นกบนะ ไม่ใช่กบสิกระต่าย
<laughs>
ตอนเด็กมองเป็นกบ
เป็นอะไรแล้วแต่ จินตนาการใช่ไหม
เขาบอกมีตำนานหนึ่งอ่ะ พระอินทร์อ่ะลงมาปุ๊บอ่ะลิงถวายกล้วย
อืม
ไอ อะไรนะ ลิงถวายกล้วย ชื่ออะไรนะ ลิงถวายกล้วยใช่ไหมถวายปุ๊บแบบมีสามสัตว์อ่ะมีลิงกับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาเรียกอะไรนะ กวาง
เหรอ
กวางถวายหญ้า
อืม
กระตะไม่ใช่ดิกวางหรือว่าอะไรสักอย่างจำไม่ได้
ถวาย
อืมดูดิ
จำไม่ได้แล้ว
แสงเห็นไหม
ช้าง
ข้างหลังคืออะไรลูกข้างหลังคือพระเกศาธาตุนะ
ครับ
นู่นที่ตรงไปนู่น
ช้างถวาย ไอ้ผลไม้ลิงถวายกล้วยช้างถวายผลไม้กระต่ายคิดว่าเอ๊ะ กูมีข้ามีหญ้าเนี่ยโอ้โห จะเอาไปทำอะไรได้อ่ะ
อืม
เพราะว่าพระอินทร์อ่ะเขาปลอมตัวเป็นฤาษีอะฮะมาขออาหารสัตว์กิน
ครับ
แล้วกระต่ายก็นึกได้เขาก็เลยเอาหญ้าไปกองอยู่ข้างหน้าพระอินทร์ที่ปลอมตัวมา
อืม
แล้วกระต่ายก็ทำสิ่งที่พระอินทร์ที่ไม่คาดคิดก็คือ กระโดดเข้าไปในกองไฟให้พระอินทร์กินเนื้อกระต่าย
<laughs>
แล้วพอพระอินทร์
เหรอ
เห็นแล้วปุ๊บอะเขาก็เอาขี้เถ้ากระต่ายอะไปป้ายบนดวงจันทร์นะฮะ
อ๋อบนดวงจันทร์นู่นเหรอ
ตำนานอะไรเนี่ย
โอ้
เขาเล่าเป็นตำนานนะฮะ
ครับ
สืบต่อกันมานะ
อืม
จริงเหรอพี่ตั้น
อ่ะเดี๋ยวน้องตั้นให้พ่อตีระฆังหน่อยดิ อ่ะจับหน่อยเมื่อกี้ยังไม่ได้ตีเลยจับดีๆอ่ะ
ครับ จังหวัดฝั่งทางยังไม่ตีเลยเนาะ โอเคนะ บรรยากาศดีๆก็ชัด
สวัสดีแล้วครับ
โอเคขอไปตากล้องมาตอนเนี้ย
ครับผม เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวเราไปไหว้
ไปฮะ
หินก่อนยังไม่ได้ไหว้กันเลย
โอ้ยวาย
ไปมาถึง
ไม่รู้ว่าเขาปิดไม่ใช่แล้วเหรอ
ให้ไหว้ข้างนอกไงลูก
อ๋อ
ก็
เอาแว่นร่วง
ก็ดีหนูจากเดทได้
อืม
พอดีเป็นคนดี
โอเค thank you ว่าแล้วพอมองไม่เห็น
ใช่
<laughs> ภาพมัวมัว แว่นใหม่
ไม่
แว่นใหม่เอาชนะพ่อไม่ได้
หลวงปู่หินก่อน
<laughs> องค์ไหนองค์ไหนฮะ องค์นั้นน่ะ ปกติเรามาเช้าก็เลยแบบร้อนมั่ง เช้าเช้าบ่ายเที่ยง เราถ่ายหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้ถ่ายตอนเย็นน่ะ
ไปตอนเย็นเนาะ
พ่อดูดิ ช้างโดนน้ำลาดนะโห ฝนตกอ่ะ จนเกิดเป็นรอยดำนี่
เอารองเท้าไว้นี่หนู
โอเคฮะ
ฮัลโหลครับแม่ อยู่วัดนะครับ
อยู่วัดภูม่านฟ้าครับ
จ่ายยิ้มอยู่ครับ จ่ายครับจ่ายไปผู้หญิงเลยครับ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภะ
สัมมาสัมพุทโธ
พ่อ
คะวาสัมมาสัมพุทโธปิโสภะคะวาอิติปิโสสัมมาสัมพุทโธปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ
สาธุ
สาธุ
ตีไว้ไหว้ซะ
ครับ
หลวงปู่หินเขาปิดแล้ว
เขาปิดให้สักการะ
ครับ แต่เราก็ไหว้ข้างนอกได้
เขามีองค์จำลองเยอะเนาะ พอก่อนเด็กนะระวังเขาหน่อย
อ๋อครับ ก็ถ่าย
ถ่าย TikTok ไว้หน่อยฮะ
แสงสวยดี <laughs>
น่าจะ TikTok หรือไม่ก็ creator
อ๋อเขาเป็น creator
เจเจอตัวน้อย
เดี๋ยว
<laughs> นี่เตอตัวใหญ่แล้ว
เอาเขาดังเขาดัง
อ๋อ
เหมือนช่องตินตินจอมแปะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่ เดี๋ยวเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆจนมืดแหละ
มีอยู่ช่องหนึ่งอะที่หนูรู้จักอะเขาถ่ายตั้งแต่เด็กเลยนะตินตินอะ
เหรอ
ไอ้รุ่นเดียวกับหนูมั้ง
ถ่ายอะไร YouTube ไหมลูก
เขาถ่ายก่อนหนูประมาณหลายปีใน YouTube เนี่ย ตินตินอะ
เรา ยังเป็นช่องนี้อยู่
ตินตินน่าจะอยู่ประมาณม.1
อ๋อตินตินปราสาทหลวงปู่หิน
โรโบหิน
ก็เลย จัดสวนในสไตล์ญี่ปุ่นนะ
โอเคลูกมาอย่างนี้เขา
อ่ะ
ไม่มีคนอยู่เราไปที่ต่อ5 นาทีแล้ว
อากาศดีมากครับ
โอ้ยอากาศดีเนาะ
ครับผม
มาให้สลับหนูไปตากล้องมา
อากาศเย็นๆ
เอาการเอามาหนูไปตากล้องมา
ก็นี่ช่องนิตันเนี่ยรีวิวไง
พ่อเป็นตากล้องหลายคลิปแล้ว
รีวิวไปเรื่อย
โอ้ยไม่เป็นไร ตอนเด็กไม่ค่อยชอบกินสิงห์นึกว่ามันเป็นอันเนี้ย
เหล้า
เป็นบอเบีย
เรียกว่าเป็นเบียร์นะ
เออ โตมาเห็นพ่อกินลองชิมดูโอ้ยไม่ใช่เบียร์นี่หว่า อร่อยอยู่นะ
เดิน
แต่เรื่องเรากินมั่งด้วยกัน
นี่อยากกินแล้ว
เรากินหน่อย
ไม่ต้องกินหรอกเดียวเบียร์สิงห์อ่ะกินแค่รุ่นที่มันเป็นมะนาวพอแล้วอย่ากินรุ่นอื่นเลย
โอ้ เหรอ
อืม มีระบบด้วยพ่อนะ
ลูกอ๋อไฟบบไฟลูก
ระบบ ระบบน้ำ สปริงเกอร์ไงพ่อ
นี่โอ้โหสวยสวยเดี๋ยวไปถ่ายก่อนเดี๋ยวไปถ่ายก่อน
สวยไหม
ติ้วระวังรถนะ
ครับครับ
พอดีร้อนวิชา
เห็นอยู่ครับ
<laughs> พอดีร้อนนี่ ถึงเราจะถ่ายได้บางส่วนถือว่าคุ้มแล้วนะ
ครับ
มา
คุ้มมากครับ
เนี่ยต้น
สามคลิปแล้วนี่คลิปที่สี่
โอ้ยพ่อ ทำไปเรื่อยๆแหละ
จะมีหลายช่อง
ฟังนะพ่อทำไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับผม
เอาง่ายคือตอนปิดเทอมจะได้ไม่ต้องมาถ่ายคลิป
เอ้ยเนี่ยโอ้แสงสีสวยเลยเนี่ย
จะได้มีเวลาส่วนตัวบ้าง
โอ้ยสวยมากครับ
ครับผม
มันว่าวันที่ ว่า
ครับ
มันว่าวันที่จะตก
เอาจุดเนี้ยเป็นไฮไลท์เลย
ครับ
ไฮไลท์เลยนะ
โอ้โห
ตามทำ
นี่เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนมั่งลานทำตอนเย็นๆ
ฮะ ตอนมืดๆอยู่ครับ
<coughs>
เราต้องรีบถ่ายแล้วแหละบรรยากาศกำลังเข้าเลย
ครับครับ
อากาศแรง
อากาศอะไรเตียว
สวยงาม
ติวเตอร์ต้องพูดให้มันคล้องจองอ่ะ
บรรยากาศใช่ไหม
ถ้าอากาศอ่ะมันเป็นสภาพ
อู้เนี่ยแส งก็ยังไม่มืดเนาะ
ส่วนบรรยากาศอ่ะก็เป็นยาม
เนี่ยยังไม่มืดยังไม่มืดยังถ่ายได้อยู่
ได้อยู่ครับ
เนี่ยพ่อ
ครับ
เขาเคลียร์นี้แหละเขาเตรียมที่จะอันนี้แล้วนะ
เขาทำอะไรต่อไม่รู้
ไปแล้วนะเขาจะเอาแบบอะไรต่อแล้วก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากอธิบายไม่ค่อยแน่ชัดหรอก
โอเคเนี่ยเขาก็ยังเดินเที่ยวกันอยู่เลย
ก็
โอ้นี่เป็นศิลาแรงใช่ไหม
จะแรงครับ
ครับ
ข้างบนก็เป็นหิน
ปราสาท ศิลาแรงอะโห
ข้างบนเป็นหินทรายนะ
เดี๋ยวพอ
ครับ
เดินเข้าไปมันมีแบบคล้ายๆความร้อนเลย
เหรอ
ไอความร้อนอะ
เขาเก็บความร้อนไว้ดิ โอ้ใช่ใช่
รู้เลยอะไอความร้อนอะ
เราไปดูตรงนั้นไหมครับ
คล้ายๆพ่อ
ได้ครับ
เขาบอกว่าอยู่ใต้ดินใช่ไหม
โอเคในคลิปนี้ก็นิตันปิดคลิปให้หน่อยครับ
เวลา ตักขึ้นมาก็จะเกิดการแข็งตัว
อ่ะตัดคลิปหน่อยครับ
สำหรับใครที่ดูจนถึงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาด
แล้วก็มองวิดีโอครับ
ทุกการรับชมของคลิปวิดีโอแล้วนะครับผม
โอเคครับ
สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องติวเตอร์รีวิวไปเรื่อย
าย
นิวตันรีวิวไปเรื่อย
นิวตันรีวิวไปเรื่อยหรืออยากจะฟังธรรมก็ไปที่
ได้เรียนเรื่อยครับ
ชมวัด
ชมวัดฟังธรรมนะครับ
ต่อไป
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เด็กครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ